สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแจนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันอีกแล้ว วันนี้แจนพามาชมรถ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ สี่ประตูนั่นเองโหแต่งอะไรบ้างไปชมกันเลย ตัวนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล ที หายากแล้วนะ ตอนนี้นะ จะหมดสต็อกแล้วนะ นี่ดำล้วนๆเลย แล้วที่พี่ๆถามมากันว่าแต่งตามโปรคืออะไรคือแบบนี้นี่เอง แต่งตามโปรค่ะ มีกระจังหน้านะคะเป็น วี หก Raptor นะคะ แล้วก็ไฟสิวนะคะ สามจุด แอล อี ดี สีส้มแบบนี้นี่เอง แล้วก็ครอบไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ใส่ซุ้มล้อแบบ เจ็ด นิ้วแบบมีหมุดสีเงินไม่เจาะตัวรถนั่นเอง และเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อให้ด้วย นี่แต่งตามโปรนะ เออ นี่ แม็กยางค่ะ เริ่มจากตัวแม็กนะคะ เป็นแวมไพร์นะคะ สีดำล้วนๆเลย แล้วก็รัดด้วยตัวยางนะคะ ตัวนี้เลย นี่สเปคนะคะ เป็น all terrain นะคะ ขับได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะคะ อ่ะ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ ชอบแบบดำๆล้วนๆแบบนี้ก็ทักมาเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ติด rack นะคะ ติดคิ้วกันสาดนะคะ ติดฟิล์มนะคะ ติดครอบไฟเลี้ยวนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และด้านท้ายค่ะ ตัวนี้ค่ะ roll bar ที ที วาย ค่ะ อ่า เป็นแขนเหล็กนะคะ สองข้างแบบนี้เลย พร้อมไฟเบรกดวงที่สี่ และด้านหลังค่ะ ติดครอบไฟนะคะ เลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กลับท้ายนะคะ แบบเว้าโลโก้นะคะ กับสีดำ แต่ตัวหนังสือสี เอฟ โอ อาร์ ดี สีแดง ทูโทน ตัดกับสีดำนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ครอบไฟ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่งตามโปรแบบนี้นี่เอง ดูรอบคันนะคะ สวยงามทีเดียวเชียวนะคะ ใครนะคะอยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยนะ จะหมดสต็อกแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ โทรมาหาแจนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม นะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีค่ะ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศเลย เราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ แต่งตามโปรค่ะ บ๊ายบาย